หมักไส้ครับ หมักไส้ เกลือ ชูรส น้ำตาลลงไปครับ หมักไส้ย่าง ซีอิ๊วดำหวาน ซอสปรุงรส คั่นครับ อันนี้คั่น ตัวไหน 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 คั่นหมักไว้ เอาถุงสุบมือเลย
เฮ้ย ออกไป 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 ไป ชิวๆ
ถุงใส่ไปครับ ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้ว ย่างมาทีนี้ ได้เวลาย่าง หมักเรียบร้อย สองพวงครับ สองพวงเล็กๆ อีกเครื่องหนึ่งกะส้มไต้ อยู่ในหม้อ ต้มใส่ ใส่ต้มละ ส้มไต้ก็ได้ ผู้เฮ็ดบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ หูเมียขึ้นมาจับโทรศัพท์มาเบิ่งรายการ 1 โมงเช้า ไอ้ยาวะ เด่นออกจากห้องเลย เมื่อคืนฝนตกแฮง ตอนตี 3 ฟ้าทะลุเลย ตกแฮงกว่าซุเที่ยวเลย เมื่อคืน อันนี้ก็ส้มไต้ ส้มไต้ ใส่ต้ม ย่างก็สิย่างบ่โดนนะครับ เพราะว่าไส้อันนี้ก็ต้มมาแล้ว ต้มสุกแล้ว ก็สิย่างพอเหลืองๆ กรอบๆ เล็กน้อย ก็จะเอาออกแล้ว กำลังจะได้ที่แล้ว กำลังจะได้ที่แล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว สุกแล้วครับ สุกหนึ่งก็ต้มพุ่นละ เอามาย่างให้มันแหมซื่อๆ ย่างให้แหมให้เหลืองซื่อๆ มันจั่งบ่แตกปุดปิดปุดปิด คือจั่งเฮาย่างสด พอแล้วครับ แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป
ไม่บอก ไม่บอก